ผมสวัสดีครับพบงานที่ร้าน 34 เรซซิ่งช็อป นะครับ วันนี้มี 1.9 นะครับ มาให้ดูอีกหนึ่งอาการนะครับ คืออาการควันไหลนะครับ อันนี้ขนาดเดินเบานะครับ เห็นหรือเปล่าเอ่ย เห็นไหมครับ ควันบุ้ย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 ออกมาเลยนะครับ รถคันนี้ไม่มี remap ไม่มีของพ่วงนะครับเอาลองเบิ้ลนะ นะครับ ควันเหมือนรถ remap เลยนะครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะทำการแก้ไขนะครับผม นะครับ อันนี้ 1.9 คันเดิมนะครับ ที่มีอาการควันไหลนะครับ <coughs> อันนี้ทำการแก้ไขแล้วนะครับ โดยการซ่อมหัวฉีดใหม่นะครับ ครับ อาการควันดำไหลตอนสตาร์ทเดินเบานะครับ ก็หายไปแล้วนะครับ อันนี้ โดยเราซ่อมหัวฉีดนะครับ <coughs> นะครับ หัวฉีดสีต้นนะครับ มีอาการปลายหัวฉีดรูระเบิดนะครับ ผมอันนี้เราได้ทำการแก้ไขให้แล้วนะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับงานดูแลรถยนต์สนใจติดต่อได้ที่ร้าน 34 เรซซิ่งช็อป ขอบคุณครับครับผมสวัสดีครับพบงานที่ร้าน 34 เรซซิ่งช็อป นะครับ วันนี้เป็นงานหัวฉีดอีกหนึ่งงานนะครับ นะครับเป็น 1.9 นะครับ มีอาการควันดำไหลนะครับ ตอนสตาร์ทเดินเบานะครับให้ดูนะครับ อันนี้เป็นหัวฉีดเก่านะครับ ที่ผมถอดออกมาจากเครื่องนะครับ ได้ test แล้วนะครับ เดี๋ยว นะครับ รูนะครับ รูนี้รูมันบานแล้วนะครับ สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าก็ได้นะครับ แต่มองในกล้องมันไม่เห็นนะครับ เลยต้องใช้เครื่องส่องให้ดูนะครับ อันนี้เป็นทุกหัวเลย1-4นะครับ รูบาน3รู4รูแล้วแต่นะครับ อันนี้เป็นของเสียนะครับ เห็นไหมครับ นะครับ รูนี้ครับ รูมันบานนะครับ บานออกไปเลยนะครับดูของดี นี่ของดีเห็นไหมครับ รูมันจะกลมสวย นะครับ รูมันจะปลายรูมันไม่บานนะครับ อัตราการฉีดน้ำมันจะพุ่งออกไปก่อนนะครับ ค่อยบานนะครับ แต่ของเก่าอัตราการพุ่งมันบานก่อนนะครับ มันเลยไม่พุ่งเป็นวงกว้างนะครับผม อันนี้เดี๋ยวเราทำการเปลี่ยนนะครับ เปลี่ยนปลายใหม่แล้วเรียบร้อยนะครับ เบอร์เดิมนะครับ พร้อมกับเทสล้างทำความสะอาดต้นให้แล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะไปลองใส่กับรถดูนะครับ อันนี้ขอฝากไว้ด้วยนะครับสำหรับงานดูแล รถยนต์ติดต่อได้ที่ร้าน 34 เรซซิ่งช็อป ขอบคุณครับ